ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดี5คน ขายบ่ออกแล้วเฮ็ดจังได ขายออกอยู่บ่สัวเท่าแล้วเนาะเขาจะไปขายออก ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เคยแก่หัวโหลก
มางานเอ็นค่ะ เอ็นแล้วเอ็นอีก Hello everybody
เอาเยี่ยหัวโปกแต่งตัวเป็นแต่งนีนะจ๊ะแต่งนีนะจ๊ะหัวโปก
อย่ากับที่ทำร้านกันจะน้อยน่ะ <laughs> กระเทยเท่าน่ะหรอ
เออ
อุ้ยแรงว่ะ
เอาวันเกิดนางด้วยเหรอสมาจิติดแบ่งหลายคนแท้
เอาจัดพร้อมกันละเด้น่ะแม่นบ่
เออ
มาจัดอย่างวันเกิดบ่มีเงินติดพวงมาลัย สวัสดีค่ะ
นี่เด็กยาย
ผมสวยมาก
ยายนี่เด็ก
ขอบคุณค่ะ
ยาย
อู้ยอย่าหัวโปกก็ได้พวงมาลัยหลายก็ยายน้อย ยายน้อยคือว่ามีพวงมาลัย ขายค่ะขายมาซื้อแน่3 ตัวร้อย <laughs> เงียบวื้อวืนค่ะพัทยาเงียบมาก Thank you เงียบมากค่ะ ดูค่ะเจ้าแม่มหาเทวีเจ้าเอาสิ ใครไม่ตายตายหมดละค่ะงานมันเกิดจะหน่อย
พอพอพอ ตุ้มหูมันเบาไป
โอ้ยจะเอารุ่นนะ เอาป้า
สีทองที่ฉันเคยใส่อะสีทองที่ฉันเคยใส่ ฉันหาไม่เห็น
แก ต่างหูรุ่นนี้วันน้อยจะเอาล่อรถบอกค่ะ โอ้โหเซ็กซี่ยิ่งยอม
นี่ไงได้รุ่นเนี้ย
เออสวย ใส่คอนแทคมินิหล่อนใส่มินิเหรอ
ใส่มินิมันถึงจะไม่ได้โป๊ะแบบนี้
ของอีตอมสวยนะอีตอมมันซื้อใส่อะไร
มินิเหมือนกันเออมันจะเท่ากับตาดำเราอันนี้มันใหญ่เกินแล้วมันเหมือนผี
หรอ อ๋อ ว้ายว้ายแรงว่ะเหมือนผี
เอาจริงๆฉันใส่มินิ มันจะทำแบบว่าให้มันเนียนไงมันจะแบบว่า
เออ
อันนี้มันแบบมันเหมือนสวดออกมา ทำไมไม่ติดขนตาปลอม
บอฉันเจ็บตาฉันติดขนตาปลอมบ่ได้
ฉันก็ไม่ได้ติดนะเนี่ย
ฉันติดแล้วฉันเจ็บฉันเคี้ยง ปาร์ตี้ birthday ชะนีหีหมอย
ชะนีหีโบ
ชะนีหีโบแล้ว พร้อมแล้วค่ะกระเทยพร้อมเป็นแรดแล้วค่ะ
มีดนตรีเหรอ
มีดนตรีสด นางบอกมันร้องเพลงหน่อย มีดนตรีนะคะ แดนค่ะ ยอม ที่แรกฉันใส่ชุดสีดำ
ย้ายสุนิซี่ลอยหรือไม่จืดยังไงเนาะ
จึงยอม ยืนหนึ่งเลย อุ้ยกูยอมฉันอยากทำทรงนี้บ้างว่ะโซฉันอยากลองทำว่ะ
เอาหันไป ยายจะรอดไหม
ไม่รอดหน้าฉันมีกา
ฉันรอดไหม
รอดสิ
รอดที่หนึ่ง
หน้าแกเล็กเนาะฉันรวบตึงไม่ได้หน้าฉันใหญ่
อันนี้ลูกสาวชื่อเตนอายุ20นะยาย
หรอ
ตอนแรกฉันคิดว่ามันประมาณ28 29
เออนางตัวใหญ่ไงแก แม้แต่เด็กเด็กก็ดูหน้าก็เด็กอยู่นะถ้าดูดีๆนางก็เด็กอยู่นะ
นางเกสนางเกส
ขายดีหรอ
อุ๊ย
มาขายนานหรอพัทยา มานานหรอ
นานแล้วแม่มาตั้งแต่อายุ15
โอ้15เลยหรอ
หนูอยู่นี่6 ปีแล้ว5 ปี5 ปี
หรอ
มึงให้เบิ้งบัตรประชาชนให้เราเบิ้งบัตรประชาชนมึงเด็ก
เอาแต่ก่อนไปทำที่ไหน
ก็อยู่พัทยานี่แหละแม่อยู่กรุงเทพด้วย
หรอ มีผัวฝรั่งรับเลี้ยงหรอ
มีทุกวันนี้มี
ป้านางมีผัวรับเลี้ยงนะจ๊ะกระเทยเท่า ยอมแล้วนะจ๊ะกระเทยน้อยมีผัวรับเลี้ยงอ่ะ กูนางก็เป๊ะนะนางก็เทสฝรั่งอ่ะแกนางก็ต้องมีผัวป่ะ
ที่หนึ่ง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 
เทสหัวโผล่
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งเอาสิ
เจชุดขาวเหมาะกับมึงเลยแขนตุ๊กตา
ที่หนึ่งไม่มีที่สอง
200ขออีก2
แล้วอีก200
ยอมทิ้งเข้ากองค่ะ ทิ้งเข้ากองด่วนๆ
เอาผู้ตายหายเลยสุด